ครับก็สวัสดีนะครับ ผม Jack ตั้งเหลี่ยมBETTAนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนครับไป คัดเอาปลากัดนะครับ ที่เราเพาะไว้อยู่ ฝั่ง ที่นู้นนะครับที่ที่จะไปทำบ้านตรงนู้นครับที่ ใครที่ติดตามมาก็จะรู้นะครับว่าไปแอบเพาะไว้หลายคอกเหมือนกันครับ วันนี้ผมจะไปคัดเอาหัวคอกนะครับ เป็นอีสานสีนาคนะครับที่เริ่มโตแล้วนะครับ ไม่คัดไม่ได้นะครับ เดี๋ยว ตัวเล็กๆมันจะไม่โตนะครับ แล้วมันก็จะ อาจจะทำร้ายกันได้นะครับ ผมจะไปคัดเอามาทั้งตัวผู้ตัวเมียเลยนะครับ ที่มีขนาดโต และใหญ่ใหญ่กว่า ใหญ่ๆหน่อยนะครับ เพื่อเอามาไว้ในถังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเห็นตัวผู้ก็จะจับขึ้นโหลจับขึ้นโหลนะครับ ถ้าตัวเมียก็จะเอาไว้ขุน ถ้ามีไข่ก็จะแบ่งไปเป็นพร้อมๆกันในคอกเดียวกันนะครับ เดี๋ยวจะไป คัดมาสักหนึ่งบ่อนะครับ ว่าจะได้เยอะได้น้อยนะครับ เดี๋ยวไปรับชมครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ก็เป็นบ่อนี้นะครับ ที่เราเพาะไว้นะครับ เยอะเลยนะครับ นี่ ส่วนนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้เอามาทำบ้านนะครับ ก็นี่ครับ อีสานสีนาคนะครับ เริ่มเริ่มโตแล้วนะครับ เดี๋ยวผัก ตบชวาออกก่อนครับ ก็จริงๆเนี่ย ถ้าเห็นเริ่มโตบ้างนะครับ ควรที่จะ รีบ รีบรีบคัดเอานะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะมาบอกก่อนนะว่า ทำไมต้องคัด นะครับปลาหัวคอกนะครับ ก็คือหัวคอกพวกโตๆแบบนี้นะครับ เนี่ย เขาจะคอยแย่งอาหารนะครับ ถึงจะไม่ได้แบบ ไล่ทุกตัวอย่างนี้นะครับ แต่ปลาเล็กมันกลัวนะครับ เขาไม่กล้ามากินอาหารนะครับเพื่อนๆ ก็ ส่วนพวกใหญ่ๆนี่นะครับ ก็กินอย่างเดียวนะครับ มันเหมือนเป็นการ คุมปลาเล็กไว้นะครับเพื่อ ให้ตัวเองได้โตแต่ปลาเล็กจะไม่โตนะครับ เราก็เลยต้องทำการคัดเอาพวกตัวโตๆนะครับออกไปนะครับ ตัวผู้ตัวเมียก็ต้องคัดออกไปเลยนะครับไปแยกบ่อไว้นะครับ เพื่อให้ตัวเล็กเนี่ยมันรีบโตนะครับไม่งั้นนะครับเดี๋ยวมันจะกลายเป็นปลาที่แบบ แคะแกนนะครับ มันจะไม่โตเลยนะครับถ้าแบบ drop อยู่นานๆนะครับเนี่ย พวกใหญ่ๆนี้นะครับ ผมจะมาคัดเอาพวกนี้นะครับนี่ใหญ่ๆนะครับ ก็รอบแรกอาจจะไม่เยอะนะครับ คัด สามสี่ รอบนะครับ สองสาม รอบนะครับ ที่เหลือ เราถึงจะ ปล่อยลงบ่อรวมนะครับเพราะว่าจะเป็นปลาที่ไม่โตแล้วนะครับหลังจากจากคัดไปสักประมาณ สามรอบนะครับเต็มที่นะครับสำหรับผมนะครับ นี่มีตัวใหญ่ๆนะครับ ลองตักดูนะครับ นี่ครับ พวกใหญ่ๆเอาคัดเอาแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวผมขอคัดเอาก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะใช้เวลานานนะครับ ครับเพื่อนๆก็ได้แล้วนะครับประมาณ สิบถึงยี่สิบ ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาตัวผู้ขึ้นขึ้นโหลเลยนะครับส่วนตัวเมียจะเอา ฟอร์มไว้ในถังนะครับ อ่านี่ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับครั้งแรกนะครับครั้งแรกอาจจะได้ไม่เยอะมากนะครับเพื่อนๆครั้งที่สองเนี่ยมันจะเยอะนะครับ อ่า อ่าทำไมถึงเทลงนะครับทำไมไม่คัดออกนะครับเพราะว่าอีสานสีนาคนะครับยังมองไม่ชัดนะครับว่า ตัวผู้ตัวเมียนะครับถ้าอยู่ในภาชนะสีขาวนะครับเพื่อนๆตัวเขาค่อนข้างที่จะใสนะครับ แต่ถ้าเราเอาไว้ข้างในแบบนี้นะครับ รอให้เขาแบบ อีกสักห้านาทีถึงสิบนาทีนะครับให้เขาปรับสีขึ้นมาเป็นสีดำนะครับ เราค่อยเอาไฟมาส่องนะครับแล้วก็จะ ตักเอาตัวผู้นะครับที่เครื่องใหญ่ๆเครื่องยาวๆนะครับเขาจะมองเห็นชัดนะครับเราก็จะตักเอาแต่ตัวผู้นะครับไป ใส่โหลนะครับ นี่โหลว่าง ว่างเยอะเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปสรุปด้วยนะครับว่า อ่ามีงบห้าร้อยไปซื้อท่อปูนมาเนี่ย มาทำปลาเนี่ยผ่านไป สามสี่ เดือนมันจะได้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวก็แต่จะนานคลิปนี้ก็นู่นแหละสรุปนะครับ แต่ชุดนี้ก็เยอะเหมือนกันนะครับเป็นคอกแรกนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูตอนที่นู่นแหละตักใส่ โหลนะครับ ครับเพื่อนๆครับ ก็ตอนนี้นะครับได้ตัวผู้นะครับมาสิบตัวนะครับตัวเมียอีกประมาณสิบ สิบกว่านะครับ ก็คือถ้าแบบแบบคิดเล่นๆนะครับก็คือผมซื้อท่อปูนไป ห้าร้อยนะครับตอนนี้ได้ปลาตัวผู้มาสิบตัว ตัวเมียตีไว้ต่ำๆสิบ สิบตัว สิบคู่นะครับ ซึ่งผมขายอยู่คู่ละสองร้อยนะครับอย่างต่ำนะครับสำหรับปลาชุดใหม่หรือหัวคอกนะครับ ก็จะ ได้มาประมาณ สองพัน เนี่ย เนาะ นี่แหละครับก็คือสามเดือนผ่านไปเราได้อะไรนะครับนี่อันนี้คิดเล่นๆเฉยๆนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับเพื่อนๆอ่ะต่อไปก็จะมาตักปลานะครับใส่นะครับโหลละหนึ่งตัวทำการฟอร์มนะครับ ฟอร์มคืออะไรนะครับทำไมถึงฟอร์มนะครับฟอร์มก็คือเราจะแยกเลี้ยงนะครับ เราแยกเลี้ยงเดี่ยวนะครับเพื่อให้ ปลานะครับได้โตเร็วนะครับแล้วก็ เกล็ด หางครีบเครื่องนะครับที่เขากัดกันในบ่อนะครับในบ่อรวมนะครับเขาก็จะหายนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะงอกออกมานะครับ ซึ่งเราก็จะ อัดอาหารนะครับ อัดอาหารลงไปนะครับ อ่าเปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะครับปลาก็จะ แข็งแรงด้วยนะครับเพื่อนๆ อ่า ก็สิบตัวนะครับ เดี๋ยวเอาน้ำหมักไปใส่นะครับ ต่อไปก็ใส่ ใส่น้ำหมักนะครับน้ำหมัก ใบหูกวางนะครับแต่รอบนี้ก็คือเป็นชุดที่สีเสียดจะเข้มกว่านะครับเพื่อนๆใส่สีเสียดเยอะกว่านะครับเนื่องจากเป็นหน้าหนาวด้วยนะครับ สิบตัวนะครับสอง สี่ หก แปด สิบ สิบตัวนะครับยังไม่หมดนะครับใส่อีกนะครับ อ่าก็จะเป็น ใบตองแห้งนะเพื่อนๆใส่โลหนึ่งประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เป็นใบตองอะไรก็ได้นะครับนี่ก็ทำแบบนี้แหละครับไปเรื่อยๆนะครับ ฟอร์มไปสักสามสัปดาห์นะครับ ก็จะเห็นความแตกต่างแล้วก็พร้อมแบ่งนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับง่ายๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ